สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ บนโลกเรานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันมักจะมีเรื่องอะไรที่เหลือเชื่ออยู่เป็นประจำมีเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้ แล้วถ้า เราเกิดได้รู้ ได้ ศึกษา มันก็อาจจะเกิดคำถามว่าเป็นไปได้อย่างไร เรื่องที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า เป็นเหตุการณ์ที่นักโบราณคดีนั้นเขาไปพบ การแกะสลัก เอาไว้กลางทะเลทราย ที่ประเทศกาตาร์ แล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์ แต่ยังไม่สามารถตีความได้ว่า สัญลักษณ์นั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ พื้นที่ทาง ตะวันออกเฉียงเหนือของกาตาร์ซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่ห่างไกลจากผู้คนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านักโบราณคดีได้ไปค้นพบหินปูน ที่มีรอยแกะสลักลวดลายปริศนา โดยนักโบราณคดีเรียกหินเหล่านี้ว่าภาพสกัดหิน พวกมันถูกสลักด้วยสัญลักษณ์ลึกลับซึ่งแตกต่างกับหินสลักที่ทั่วไปในคาบสมุทรอาหรับที่มีการค้นพบก่อนหน้านี้นะครับ ในกาตาร์มีแหล่งหินสกัดที่มีชื่อเสียงอยู่ทั้งหมดสิบสองแห่งด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในชายฝั่งของประเทศ หินสลัก จาซาซิยาตั้งห่างจากเมืองหลวงไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง โดยนักโบราณคดีชาวเดนมาร์กได้ทำการศึกษาหินและก็จัดตั้งเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้อย่างละเอียด พวกเขาได้จดบันทึกไว้ทั้งตำแหน่ง รูปร่างและก็ขนาดสัญลักษณ์เหล่านั้นด้วยนะครับ รูปแบบที่โดดเด่นของหินสลักจาซาซิยาก็คือแถวคู่ขนานกันเจ็ดหลุม จึงมีความเป็นไปได้ว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่า มันคลา หรือว่าเกมกระดานสมัยโบราณที่นิยมเล่นกันส่วน ใหญ่เนี่ยนะครับ ในหลายพื้นที่ของโลก ซึ่งทางด้าน นักประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยก็บอกว่า มันไม่มีเบาะแสโดยตรงเกี่ยวกับลวดลายที่ถูกสลักเท่าไหร่นัก มันอาจจะมีความหมายในพิธีกรรมก็ได้ หรือ มันเก่าแก่จนไม่สามารถอธิบายได้ มีสมมุติฐานว่าหินพวกนี้ ถูกทำขึ้นในยุคหินใหม่ แล้วก็พวกมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นพร้อมกันภายในครั้งเดียว นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านนักโบราณคดีอย่างนายซาเกลเนี่ยนะครับผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ได้พยายามอธิบาย ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่างานสกัดหินถูกสร้างขึ้นเมื่อใดแล้วใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แต่มีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่างานแกะสลักเหล่านี้ถูกแกะเป็นรูปเรือแสดงถึงให้เห็นความรุ่งเรืองในยุคที่อุตสาหกรรมประมงและก็การทำไข่มุกในหลายศตวรรษปีก่อนเช่นมีรูปที่มีลักษณะไขว้กันที่บ่งบอกถึงเสากระโดง นอกจากนี้เรือยังมีบทบาทสำคัญกับชาวอียิปต์กับชาวอียิปต์และก็ชาวบาบิโลนเกี่ยวกับโลกหลังแห่งความตาย ซึ่งอาจเป็นไปได้อย่างมากที่รอยแกะสลัก จาซาซิยาจะเป็นการแกะสลักภาพเรือที่เก่าแก่ที่สุด ที่ทำหน้าที่เป็นการบันทึกความทรงจำของกลุ่มคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ นี่เป็นแค่เพียงการคาดเดานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ว่าบนร่องรอยของหินปูนเหล่านี้ที่อยู่กลางทะเลทรายในประเทศกาตาร์นั้น ภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้การแกะสลักเหล่านี้ ความจริงแล้ว คนที่เขาทำเขาต้องการสื่อสารอะไร ในสิ่งที่เขากระทำเอาไว้ เพราะยังไม่สามารถที่จะ บ่งบอกได้ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำ และทำเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ